Cloudyjin Channel สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ @Cloudy เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
ตอนที่ 9 ปฏิเสธการอภิเษก องค์จักรพรรดิสะบัดแขนเสื้ออย่างแรง ดวงตาคู่ลึกล้ำจ้องไปหลี่เย่เขแมงแววเดือดดุ เรื่องดังกล่าวข้าผู้นี้ได้ตัดสินใจแล้ว ไม่ว่าเจ้าจะกล่าวเพียงใดก็ไร้ประโยชน์ เสนาบดีเซี่ยเลือกฤกษ์มลคนอภิเษกสมรสโดยเร็ว เซี่ยอี้เฉินที่เพิ่งฟื้นสติกลับมาท่ามกลางความตื่นตะลึง รีบลุกขึ้นโค้งศีรษะขานตอบทันใด กระหม่อมจะไปจัดการเดี๋ยวนี้พ่ะย่ะค่ะ ฮูหยินเฉิงที่นั่งอยู่เคียงข้างได้แต่กัดฟันกรอดด้วยความโกรธจัดจนควันแทบออกหู เหลือบหางตามองเซี่ยถงด้วยสายตาแค้นอาฆาตสุดขีด เหตุใดนางขยะอัปลักษณ์อย่างมันถึงมีชีวิตได้ดิบได้ดีปานนี้ แค่เอาตัวเข้าไปรับดาบแทนองค์รัชทายาทก็สี่กฝ่าบาทแต่งตั้งให้เป็นพระชายาเอกขององค์รัชทายาทได้ ช่างน่าโมหยิ่งนัก เซี่ยเซี่ยเหลียนยามนี้ดวงตาแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ เห่อร้อนเข้าน้ำตาเล็กน้อย นางพยายามส่งสายตาให้ไปหลี่เย่อย่างสุดชีวิต นางร้อนรนใจจวนเจียนอยากร่ำไห้ แสดงท่าทางดูอ่อนโยนคล้ายเป็นฝ่ายถูกรังแก ทำเอาองค์รัชญาติยิ่งกระวนกระวายใจเข้าไปใหญ่ พออยากจะเอ่ยกล่าวอะไรสักอย่างพลันต้องหยุดชะงักไปทันที เมื่อหันเข้าสบสายตากับเซี่ยถงที่กำลังเฝ้ามองอยู่เช่นกัน ซึ่งแววตาคู่นั้นของนางมันอัดแน่นไปด้วยความเหี้ยมโหดและเลือดเย็นอย่างบอกไม่ถูก ที่แท้ก็ยังมีละครน่าสนุกฉากใหญ่ให้รับชมอยู่ เซี่ยถงไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ให้คนอื่นประพันธ์ชีวิตตัวเองได้ตามใจต้องการเป็นแน่ เพียงว่ายามนี้ยังไม่สบโอกาสเหมาะ คงต้องเฝ้าสังเกตการในเงามืดไปก่อน ฝ่าบาทตอนที่หม่อมฉันช่วยองค์รัชทายาทไว้ในครานั้นนับเป็นสิ่งที่ประสมนิกรคนหนึ่งพึงกระทำ และหม่อมฉันมิได้หวังหรือต้องการสิ่งใดตอบแทน หวังว่าฝ่าบาทจะคิดไตร่ตรองเรื่องนี้ใหม่อีกครั้งพะยะค่ะ เจ้าไม่ชอบไปเอ๋อหรอกหรือ องค์จักรพรรดิเผยสีหน้าตกลึงงันเล็กน้อย ก่อนเอ่ยขึ้นอย่างประหลาดใจขึ้นว่า ตอนนี้เจ้าสูญสิ้นลมปราณแล้วทั้งยังมีรูปลักษณ์ที่ไม่ค่อยใกล้เคียงกับหญิงงาม ในอนาคตเกรงว่าจะหาสามีสักคนได้ยาก และการที่เจ้าตกต่ำถึงเพียงนี้ก็เพราะไปเอ๋อแล้วข้าผู้นี้มีหรือจะแล้งน้ำใจปานนั้น ตรงกันข้ามกันคนอื่นโดยสิ้นเชิง น้ำเสียงขององค์จักรพรรดิแทนที่จะกล่าวดูหมิ่นดูแคลน ทว่าน้ำเสียงดังกล่าวกลับอ่อนโยนฟังดูเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เป็นห่วงอนาคตของนาง ปฏิกิริยาเช่นนี้ทำให้เซี่ยถงยิ่งสงสัยหนักเข้าไปใหญ่ อันที่จริงจวนเสนาบดีแห่งนี้ก็มิได้มีอำนาจอิทธิพลมากเท่าไหร่นักภายในราชสำนัก และท่านแม่ของนางก็เป็นเพียงหลานสาวของจวนขุนนางกัวกงเท่านั้น ตัวนางเองยิ่งไม่คู่ควรกับตำแหน่งพระชายาเอกขององค์รัชทายาทเลย และไม่ใช่แค่จวนแม่ทัพกระทั่งเหล่าคุณหนูทั้งหลายในจวนอัครเสนาบดี พวกนางแต่ละคนงดงามประดุจดอกไม้ ตัวเลือกที่เพียบพร้อมกว่าเซี่ยถงมีเยอะแยะมากมาย แต่ไฉนฝ่าบาทถึงต้องเรียกนางล่ะ หม่อนฉันมีความเสื่อมใสในตัวองค์รัชทายาทดท่านั้นแต่หาไม่ถึงขั้นโปรดปราน เซี่ยถงเพิ่งพูดจบทันใดนั้นเองก็เป็นไปหลี่เย่าที่อดทนอดกลั้นต่อไปไม่ไหวลุกขึ้นพรวดคำรามขู่ขึ้นว่า เสด็จพ่อหากท่านยังต้องการให้ข้าแต่งงานกับนางอัปลักษณ์นี่จริงๆลูกจะขอโกนผมออกบวชขอเป็นสังฆราชนั่งบำเพ็ญสมาธิอยู่ในวัดตลอดชั่วชีวิต น้ำเสียงของเขาทั้งหนักแน่นฟังดูหยิ่งผยองไม่ยอมคนสะคางนี่ทำให้องค์จักรพรรดิสีหน้ามืดทมิฬลงในใดไปหลี่เย่ฉวยโอกาสนี้กล่าวต่อว่า ลูกเองก็มีคนที่ชอบแล้วนางผู้นั้นคือเซี่ยเซี่ยเหลียนคุณหรูรองแห่งจวนเสยาบดีแห่งนี้ องค์จักรพรรดิเหลือบสายตามองค์ไปทางเซี่ยเซี่ยเหลียนที่นั่งอยู่มุมหนึ่งและพยักหน้าให้ทีหนึ่งอย่างช่วยมิได้นางผู้นี้ดูงดงามก็จริงแต่นางไม่ใช่คนของวังหลวงมารดาของนางมีสายเลือดพ่อค้า ทั้งยังเป็นเพียงคุณหนูรองเท่านั้น ฝ่าบาทในเมื่อองค์รัชญาติไม่เต็มใจและหม่อมฉันเองก็ไม่ต้องการเช่นนี้เกรงว่าหากฝืนอภิเษกต่อไปคงมีแค่ความทุกข์ทรมานหากฝ่าบาทต้องการชดเชยอะไรสักอย่างให้หม่อมฉันจริงๆโปรดถอดถอนคำสั่งนี้ด้วยเถิด เซี่ยถงแลเห็นแววตาขององค์จักรพรรดิที่ยามนี้ดูลังเลจึงรีบเอ่ยเสียงดังฟังชัด องค์จักรพรรดิถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้สุดท้ายส่ายหน้าอาน เรื่องที่จะพูดจบแล้ว จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นเดินออกจากจวนโดยตรงเตรียมนั่งเกี้ยวรุม้าเดินทางกลับพระราชวัง เซียเซียเหลียนที่เห็นว่าองค์จักรพรรดิไม่มีแม้แต่ความตั้งใจที่ต้องการจะแต่งตั้งตัวนางขึ้นเป็นพระชายาขององค์รัชทายาทเลยด้วยซ้ำใบหน้าก็พลันซีดเผือด ขณะเดียวกันแววความเกลียดชังที่ส่องสะท้อนในดวงตาของนางก็ยิ่งเข้มข้นลึกล้ำยิ่งขึ้น เซี่ยถงงและคนอื่นๆเดินทางออกจากจวนเพื่อจะลาส่งฝ่าบาทกลับไป แต่ก่อนหน้านั้นองค์จักรพรรดิกลับกวักมือเรียกเซี่ยถงให้เดินเข้าไปหาใกล้ๆและกล่าวเสียงเบาว่า พรสวรรค์ของเจ้าไม่เลวเลยแถมยังโดดเด่นเสียยิ่งกว่าไปเอ๋อของข้าอีกน่าเสียดาย เป็นคนธรรมดาทั่วไปก็ดีเช่นกันสตรีเพศไม่ควรร่ำร่ายเคียงกระบี่และทวน เซี่ยถงแซงก้มหน้าก้มตาลงทำเป็นโศกเศร้า ดวงตาขององค์จักรพรรดิทอประกายแวววับ เซี่ยถงข้าผู้นี้เคยได้ยินมาว่าวรยุทธ์ที่เจ้าฝึกปรือมาตั้งแต่ยังเด็กเป็นวิชาแปลกพิสดารและลึกลับ ทั้งยังเป็นวิชาที่ข้าผู้นี้ยังไม่เคยเห็นมาก่อนข้าสงสัยเสียว่าวรยุทธ์ดังกล่าวของเจ้าได้มาจากที่ใด เซียถงแง่นหน้าขึ้นมองแววตาเปี่ยมไปด้วยความสงสัย เป็นวรยุทธ์ที่ฝึกปรือตั้งแต่เด็กเคียงคู่กับน้องสาวทว่าข้าเคยได้ยินท่านพ่อบอกว่าเนื่องจากตัวข้านั้นหัววกว่าทั้งยังเข้าใจอะไรเร็วส่งผลให้ข้ามีพัฒนาการก้าวหน้าเร็วกว่าคนปกติมาก แต่ทันใดนั้นองค์จักรพรรดิพลันเปลี่ยนคำถามทันที มารดาของเจ้าเคยมอบสิ่งใดให้เจ้าบ้างหรือไม่ มารดาของข้าเคยมอบหลายสิ่งอย่างแก่ข้ามากมายและนางก็ดีกับข้าอย่างยิ่ง กล่าวมาถึงตรงนี้เซี่ยถงลอบสายตาเฝ้าเงยมององค์จักรพรรดิสังเกตเห็นสีหน้าของอีกฝ่ายที่เต็มไปด้วยความหวาดหวังยามนี้ภายในใจของนางถึงกับกระจ่างแจ้งเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้ว ที่แท้ฝ่าบาทก็ตั้งใจจะแต่งตั้งตัวนางขึ้นเป็นพระชายาเอกขององค์รัชทายาทเพียงเพราะเรื่องวรยุทธ์นี่เอง แต่เซี่ยถงยังคงเสแสร้งปั้นใบหน้าไร้เดียงสาก่อนจะเอ่ยน้ำเสียงเศร้าสร้อยขึ้นว่า แต่ต่อมามารดาของข้าก็ป่วยหนักไม่สามารถแม้แต่จะลุกขึ้นจากเตียงได้ด้วยซ้ำส่วนบิดาก็กลัวว่าอาการป่วยของมารดาข้าจะเป็นโรคร้ายแรงแพร่ไปติดคนอื่นจึงถูกเนรเทศไล่ให้ไปอยู่อาศัยในกระท่อมด้านในสุดของจวนเสนาบดีและตอนนี้ข้าก็ไม่ได้เห็นหน้ามารดามากว่า10 ปีแล้ว น้ำเสียงของนางช่างฟังดูอ่อนแอและน่าสงสารเป็นที่สุด หรือว่าก่อนจากลากันมารดาของเจ้าเคยมอบสิ่งใดไว้ให้บ้าง องค์จักรพรรดิยังคงซักถามต่อไป สิ่งของ เซี่ยถงขมวดคิ้วครุ่นคิดผ่านไปสักครู่หนึ่งจึงร้องเสียงดังกล่าวว่า ข้าจำได้แล้ว มันคืออะไรหรือ ทันใดนั้นดวงตาขององค์จักรพรรดิพลันเปล่งประกายขึ้นทันทียามนี้เขาอดรู้สึกเนื้อเต้นมิได้ ข้าจำได้ว่าตอนประมาณ5 ขวบท่านแม่เคยมอบไข่มุกรัตติกาลแก่ข้าเม็ดหนึ่งเดิมทีสิ่งนี้เป็นสินไหมเดิมตอนนางออกเรือนมูลค่าหลายพันเหรียญทองแต่ต่อมาข้าก็กลืนเข้าท้องไปเสียแล้ว สีหน้าขององค์จักรพรรดิมืดทมิฬลงทันทีเค้นเสียงเย็นคำหนึ่งและเดินจากออกไปโดยตรงเขาเอ่ยปากถามออกไปมากแล้วแต่กลับไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับมาสักอย่างช่างเสียเวลาจริงๆเซี่ยถงเหลือบมองแผ่นหลังของอีกฝ่ายที่จากออกไปอย่างหกหูสีหน้าใสซื่อไร้เดียงสาดังก่อนหน้าเลือนหายไปแทนที่กลายมาเป็นสีหน้ามากเล่ห์เหลี่ยมมุมปากพลันแสยะยิ้มฉีกกว้างปรากฏว่าเจตนาของฝ่าบาทก็เช่นนี้นี่เอง พอหมุนตัวกลับเตรียมจะกลับเรือนตัวเองก็เห็นเซี่ยเซี่ยเหลียนยืนดักตนเองอยู่ด้านหลังสีหน้าเปี่ยมล้นไปด้วยความอิจฉาริษยา เซี่ยถงนางแพทย์สยาไร้ยางอายน้ำหน้าอย่างเจ้าหรือหวังจะครอบครององค์รัชทายาทของข้า ตอนที่10ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ เซียงถงที่ได้ยินเช่นนั้นกลับไม่โกรธหรือโมโหอย่างใดแต่ส่งรอยยิ้มตอบกลับไปแทนก้าวย่างเข้าเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายตาต่อตาเอ่ยเสียงเรียบขึ้นเพียงว่า ใช่หากข้าที่มีสายเลือดเดียวกับเจ้าคือนางแพทย์สยาแล้วตัวเจ้าล่ะ ท่านพ่อล่ะแม่ของเจ้าอีกล่ะหรือแม้แต่ทุกคนในจวนเสนาบดีแห่งนี้ก็ล้วนแต่เป็นพวกสวะแพทย์สยาทั้งสิ้น ไฉนเจ้าถึงด่าว่าทุกคนด้วย สายตาเร้นแฝงแววเยาะเย้ยอยู่หนึ่งส่วนทั้งสีหน้าการแสดงออกรวมไปถึงน้ำเสียงของเซี่ยถงยามนี้ช่างเย็นเยือกสิ้นดีหากเป็นเซี่ยถงคนก่อนหน้ามีหรือจะกล้าตอบโต้เช่นนี้ เจ้าอย่ามาใส่ร้ายข้า สีหน้าของเซียเซี่ยเหลียนและฮูหยินเฉิงแปรเปลี่ยนไปทันทีส่วนพวกคนรับใช้ที่อยู่ด้านหลังพลันได้ยินคำพูดของเซี่ยถงก็ปิดปากหัวเราะคิกคักมิได้ เซี่ยอี้เฉิงใบหน้ามืดคล้ำเค้นเสียงเย็นเอ่ยขึ้นว่า เหลียนเอ๋ออย่าไปโวยวายให้เสียเวลาเลย แต่สายตาของเขากลับหันมองเซี่ยถงด้วยความรำคาญ หากเจ้าไม่มีอะไรแล้วก็กลับเรือนซะอย่าออกมาอีก ในตาสวัยของเซี่ยถงทอประกายเย็นเยียบสว่างวาบขึ้นมานี่คือธาตุแท้ของพ่อนางนี่เองลำเอียงอย่างเห็นได้ชัดเพียงเพราะนางเกิดมามีหน้าตาอัปลักษณ์จึงไม่ได้รับความรักงั้นหรือ อับอายขายขี้หน้าขนาดนั้นเชียว ฮือ เซี่ยถงกรนเสียงเย็นชาสะท้านขึ้นทีหนึ่งยกขาเดินกลับไปยังเรือนด้านหลังของตัวเองโดยตรงไม่พูดพร่ำทำเพลงอันใดอีกต่อไปในเมื่อพวกมันเหล่านี้ไม่ชอบนางนางเองก็ไม่อยากเสวนาให้เสียเวลาเช่นกัน แต่ทันใดนั้นเองเซี่ยเซี่ยเหลียนกลับหันขวับพุ่งเข้ามาขวางทางนางทันทีทั้งยังสบถด่าคำรามด้วยน้ำเสียงแสนเดือดดาลขึ้นว่า คิดจะไปไหนอย่าคิดว่าจะหนีไปได้โดยง่ายตอบข้ามาบัดเดี๋ยวนี้เจ้าใช้วิชามารแขนงใดกันถึงทำให้ฝ่าบาทแต่งตั้งเจ้าขึ้นเป็นพระชายาเอกได้ หากเจ้ามีความกล้าพอและเสนอตัวออกไปรับคมดาบแทนองค์รัชทายาทได้สักวันเจ้าเองก็จะได้แต่งตั้งเป็นพระชายาได้เช่นกัน กล่าวจบเซี่ยถงเดินผ่านหน้าอีกฝ่ายไปทั้งแบบนั้นพร้อมปลายหางตามองอีกฝ่ายอย่างเย่อหยิ่งทิ้งทวนเพียงคำกล่าวไม่จืดหรือไม่เค็มแต่ทำเอาผู้ฟังหดหู่ใจมิใช่น้อย เจ้า เซี่ยเสวียเหลียนกระทืบเท้าลงพื้นอย่างแรงด้วยความโชเกรดจัดนางรีบหันขวับเข้ากุมมือของเซี่ยอี้เฉินเอาไว้แน่นออดอ้อนทั้งน้ำตาว่า ท่านพ่อเหลียนเอ๋อกำลังโดนเอาเปรียบข้ากับองค์รัชทายาทต่างชอบพอกันมาเป็นเวลานานแล้วท่านต้องช่วยข้าช่วยให้ข้าขึ้นเป็นพระชายาเอกขององค์รัชทายาทให้ได้ เซี่ยอี้เฉินถอนหายใจเสียวยาวเขาเองก็จนปัญญาเช่นกัน เรื่องนี้ท่านพ่อจะคิดหาหนทางช่วยเจ้าเอง เหลียนเอ๋อไม่ต้องห่วงไป ทันทีทันใดฮูหยินเฉิงก็เอ่ยคือแน่ว่า มีท่านแม่อยู่ทั้งคนไม่มีใครแย่งตำแหน่งพระชายาเอกของเจ้าไปได้แน่นอน เซี่ยถงที่มีระดับพลังสูงถึงขอบเขตเสาหลักฟ้าย่อมได้ยินซุ้มเสียงที่ลอยตามสายลมเหล่านี้ได้อย่างชัดแจ้งมุมปากเชิดยิ้มฉีกกว้างอย่างงอดมิได้แม้เซี่ยเซี่ยเหลียนจะงดงามเพียงใด แต่สุดท้ายก็เป็นแค่บุตรสาวของสตรีที่มีสายเลือดพ่อค้าคนหนึ่งแล้วจะมีสิทธิ์ขึ้นเป็นพระชายาเอกขององค์รัชทายาทได้อย่างไร ช่างเป็นวันที่แสงตะวันสดใสประดับคู่กับสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิ เซี่ยถงใส่ชุดรัดรูปสีดำใบหน้าสวมหน้ากากสีเงินเพื่อปกปิดใบหน้าอันอัปลักษณ์ซึ่งเป็นจุดเด่นของตนเอาไว้แม้ตัวเองจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องความสวยความงามของตนอยู่แล้ว แต่กระทั่งก็ควรปิดบังตัวตนที่แท้จริงเอาไว้เพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนไหวนอกวังหลวงป้องกันปัญหาที่ไม่ควรจะเกิดจึงตัดสินใจสวมหน้ากากอย่างที่เห็น นางปีนกำแพงออกนอกจวนและมาถึงท้องถนนคนเดินได้อย่างราบรื่นซึ่งการแต่งงานของนางค่อนข้างดึงดูดอย่างมากเนื่องจากชุดรัดรูปสีดำนี้ดูคล้ายกับเพศชายสวมใส่มากกว่าเพศหญิงทั้งยังรวบผมเก็บเอาไว้อีกบรรดาคนรอบข้างจึงเริ่มจับกลุ่มสนทนากันและยืนถกเถียงกันอีกว่าชายหนุ่มรูปงามผู้นี้มาจากไหน เซี่ยถงเดินตรงเข้าไปในร้านขายสมุนไพรแห่งหนึ่งท่ามกลางสายตาของทุกคนที่จับจ้องหยิบใบรายกายสมุนไพรที่เตรียมไว้ออกมาและยื่นให้เฒ่าแก่ เฒ่าแก่คนนั้นรับใบรายการสมุนไพรขึ้นมาดูก็ถึงกับตะลึงอดเอ่ยขึ้นมิได้ว่า พ่อหนุ่มหากดูจากรายการสมุนไพรเหล่านี้เจ้ากำลังจะหลอมกลั่นยาพิษกระมัง เจ้าต้องการสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร คนเปิดร้านทำธุรกิจก็ตั้งใจหาเงินเป็นพอถามมากไปก็ไม่มีประโยชน์อันใด ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ น้ำเสียงของเซี่ยถงฟังดูไม่เข้มไม่อ่อนจนเกินไปแต่บรรยากาศภายในร้านขายสมุนไพรเล็กๆแห่งนี้พลันเย็นเยือกลงทันใด เมื่อเฒ่าแก่สัมผัสเข้ากับดวงตาอันแสนเย็นชาของเซี่ยถงก็พลันเนื้อตัวสั่นเทาอย่างอดมิได้รีบนำใบรายการสมุนไพรเข้าหลังร้านไปหยิบตามสั่งโดยไว คล้อยหลังจ่ายเงินเสร็จสรรพเซี่ยถงเพิ่งเข้าใจได้ว่า1เหรียญทองของนางสามารถจับจ่ายซื้อสมุนไพรได้กว่า10ชนิดทีเดียวซึ่งตอนนี้ทั้งตัวเหลือแค่2เหรียญทองนี่เพียงพริบตาเดียวนางก็ใช้หมดไปส่วนหนึ่งแล้วซึ่งอัตราค่าเงินของที่แห่งนี้1เหรียญทองมันเท่ากับค่าครองชีพต่อ1เดือนของคนธรรมดาทั่วไป เฮ้อดูท่าต้องคิดวิธีหาเงินเพิ่มมาเสียแล้ว ตั้งแต่ที่ตนเองถูกแต่งตั้งให้ขึ้นกลายเป็นพระชายาเอกขององค์รัชทายาทเซี่ยถงจึงตัดสินใจได้ทันทีว่าตนจะต้องหลอมกลั่นยาพิษติดตัวไว้บ้างเพื่อป้องกันตนเองมิให้ตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย คนอื่นมอบความเคารพหนึ่งฉือข้าจะมอบความเคารพตอบแทนหนึ่งจ้างนี่เป็นหลักความคิดที่อยู่ในหัวของนางเสมอมา ชีวิตก่อนหน้านางเองก็เคยใช้ยาพิษในการลอบสังหารเป้าหมายอยู่บ้างจึงพอจะมีทักษะเรื่องการปรุงยาพิษติดตัวเล็กๆน้อยๆแม้ว่ากระบวนการดังกล่าวจะยุ่งยากอยู่บ้างแต่ก็หาใช่เรื่องยากเย็นอะไร แต่เมื่อเซี่ยถงกลับมาถึงเรือนน้อยของตนยังไม่ทันเดินเข้าลานด้านในก็พลันได้ยินซุ้มเสียงตะโกนร้องโอดอวลของอิงเอ๋อลั่นฟังดูเวทยาเจ็บปวดอย่างหาที่สุดไม่จากภายในเซี่ยถงถึงกับขมวดควิแน่นรีบเร่งฝีเท้าวิ่งเข้าไปในทันใดก่อนจะพบเห็นเซี่ยเซี่ยเหลียนกำลังถือแส้หนังอ่อนฟาดอิงเอ๋อที่นอนกลิ้งอยู่บนพื้นอย่างไม่หยุดหย่อน สีหน้าของอิงเอ๋อยามนี้เสียดเผือดชุดที่นางสวมใส่เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบเลือดสอดอ เซียเซี่ยเหลียนใบหน้าดูอำมหิตดูร้ายยิ่ง แววตาคู่นั้นเปี่ยมไปด้วยความอาฆาต วันนี้ข้าจะเฆี่ยนเจ้าให้ตาย กล้าดีอย่างไรถึงหลบแสข้า ข้าจะฆ่าเจ้า สาวรับใช้หลายนางที่ยืนล้อมวงอยู่เคียงข้างเซี่ยเซี่ยเหลียนกำลังเฝ้ามองอย่างสนุกสนาน ราวกับกำลังยืนรับชมละครฉากหนึ่งอยู่ อิงเอ๋อเจ็บปวดรวดร้าวบาดหัวใจ แต่ก็ยังจำทนฝืนกัดฟันแน่นสีหน้าแววตายังคงดื้อรั้นไม่ยอมจำนน ข้าไม่อนุญาตให้ท่านดูถูกคุณหนูใหญ่ คุณหนูใหญ่อะไรไร้สาระ เซี่ยถงนางแพทย์สานั่นเป็นเพียงเศษสวะ อัปลักษณ์ยิ่งกว่าดอนฉาน ข้านี่แหละคือคุณหนูใหญ่แห่งจวนเสนาบดีแห่งนี้ เซี่ยเซี่ยเหลียนเค้นเสียงคำรามด้วยความโกรธจัด ง้างมือเตรียมฟาดแส้หนังอ่อนใส่อิงเอ๋อที่กำลังนอนกองกับพื้นอีกครั้ง
Cloudyjin Channel สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ แอด Cloudy เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ